ครับสวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับในชั่วโมงนี้นะครับอยู่ในรายวิชาประวัติศาสตร์นะครับชั้นประถมศึกษาปีที่4นะครับในชั่วโมงนี้นะครับก็เป็นเนื้อหาใหม่นะครับก็คือเรา จบในเรื่องของนะครับ ประวัติศาสตร์ยุคสมัยต่างๆไปนะครับในชั่วโมงนี้จะเป็นเรื่องของ การสถาปนานะครับ กรุงสุโขทัยนะครับผมเดี๋ยวเราไปนะครับรับชมพร้อมๆกันเลยแล้วกันนะครับ ในชั่วโมงนี้นะครับเราเป็นเนื้อหาใหม่นะครับเป็นเรื่องของการสถาปนานะครับราชวงศ์พระร่วงแห่งสุโขทัย นะครับซึ่ง ใน ประวัติศาสตร์ตรงนี้นะครับถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะครับของประเทศไทยเราเลยก็ว่าได้นะครับผมตั้งแต่มีการบันทึกมาเป็นยุคที่เริ่มมีการบันทึกที่เด่นชัดนะครับแล้วก็ชัดเจนนะครับในยุคนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูสาระการเรียนรู้กันเลยนะครับผังสาระการเรียนรู้นะครับในเรื่องนะครับอาณาจักรสุโขทัยเนี่ยนะครับ สิ่งที่นักเรียนจะต้องเรียนนะครับจะต้องได้ศึกษานะครับจะแบ่งออกเป็นด้วยกันอยู่3เรื่องใหญ่ๆ เรื่องแรกจะเป็นเรื่องของพัฒนาการของอาณาจักรสุโขทัยนะครับเรื่องที่2จะเป็นประวัติและผลงานบุคคลสำคัญ ของในสมัยสุโขทัยนะครับแล้วก็สุดท้ายจะเป็นเรื่องภูมิปัญญาไทยสมัยสุโขทัยนะครับซึ่งจะมีเนื้อหาเรื่องย่อยนะครับอยู่ในเรื่องหลักด้วยนะครับอย่างเรื่องพัฒนาการนะครับของ นะครับอาณาจักรสุโขทัยเรื่องแรกที่เราจะเรียนก็คือการสถาปนานั่นเองนะครับตรงนี้เนาะแล้วเราก็จะเริ่มไปที่การเมืองการปกครองเศรษฐกิจสังคมต่างๆนะครับ อันนี้เป็น ภาพนะครับให้นักเรียนลองช่วยกันตอบนะครับหลายๆคนอาจจะเคยได้แวะเวียนอาจจะเคยได้ไปชมนะครับสถานที่แห่งนี้บางคนอาจจะนึกถึงอ๋อถ้าเป็นเมืองเก่าน่าจะอยุธยาแน่เลยน่าจะเป็นเมืองอยุธยาแน่เลยนะครับลองดูว่านักเรียนจะทายถูกไหม นะครับ ภาพที่นักเรียนเห็นนะครับ คืออุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนะครับ ถ้าใครได้ไปท่องเที่ยวบริเวณแถวๆจังหวัดสุโขทัยนะครับนักเรียนจะ ต้องแวะไปเนาะเพราะว่าถือว่าเป็น แหล่งประวัติศาสตร์ที่สำคัญเลยนะครับเป็น หลักฐานที่ยังหลงเหลืออยู่ให้เราศึกษาในสมัยปัจจุบันนะครับในยุคนี้นะครับก็คือซากเมืองนะครับความเจริญต่างๆที่ยังคงอยู่นะครับอันนี้ถ้ามีโอกาสก็ไปลองไปศึกษาดูได้นะครับในตรงนี้นะครับ อาณาจักรสุโขทัยนะครับเริ่มเลยคือมีศูนย์กลางอำนาจอยู่บริเวณภาคกลางตอนบนนะครับของดินแดนไทยนะครับแล้วก็เป็นอาณาจักรที่ เกิดขึ้นจากความรักอิสรภาพนะก็เสียสละด้วยนะครับแล้วความสามารถของบรรพบุรุษไทยด้วยนะครับ มีพัฒนาการที่เป็นปึกแผ่นมั่นคงนะมีความเจริญรุ่งเรืองนะครับอยู่ราวๆ2ศตวรรษนะครับก็ถูก รวบรวมนะครับเข้ากับอาณาจักรอยุธยานั่นเองนะครับก็เป็นระยะเวลาช่วงระยะเวลาไม่นานมากนะครับไม่นานมากนะครับ อันนี้เป็นเนื้อหาที่อยู่ในไฟล์หนังสือที่คุณครูส่งให้ไปนะครับผม ในเรื่องของการสถาปนาการขยายอำนาจนะครับของอาณาจักรสุโขทัยนะครับมันจะเริ่มตั้งแต่การสถาปนาอาณาจักรสุโขทัยเลยนะครับ ตามหลักฐานนะครับที่ ได้มีการบันทึก ซึ่งส่วนใหญ่ในสมัยนั้นน่ะในการบันทึกเรื่องราวเหตุการณ์ต่างเนี่ยก็จะนะครับบันทึกในจารึกนะครับในศิลาจารึกตรงนี้นะครับดังนั้นหลักฐานนะครับจากหลักฐานศิลาจารึกวัดศรีชุมนะครับ ทำให้ทราบว่า ก่อนการสถาปนาอาณาจักรสุโขทัยเนี่ย ของราชวงศ์พระร่วงที่เรารู้จักกันเนี่ยนะครับ พ่อขุนศรีนะครับนาวนำถุมนะครับซึ่งเป็นพระราชบิดาของพ่อขุนผาเมืองนะครับ มีอำนาจอยู่บริเวณเมืองสุโขทัยก่อนหน้านี้แล้วนะครับมาก่อนนะเมื่อพ่อขุนศรีนาวนำถุมเนี่ยสวรรคตนะครับขอมเนาะในสมัยนั้นนะครับได้นำกำลังเข้ายึด สุโขทัยนะแล้วก็ เมืองสำคัญไว้ทำให้พ่อขุนผาเมืองแล้วก็พ่อขุนบางกลางหาวเนี่ยซึ่งเป็นพระสหายนะครับก็คือเป็นเพื่อนกันนั่นเองนะเป็นพระสหายช่วยกันยึดอำนาจ ช่วยกันยึดสุโขทัยคืนมา หลังจากนั้นพ่อขุนผาเมืองได้อภิเษก นะครับ คือพ่อขุนผาเมืองเนี่ยได้อภิเษกนะครับพ่อขุนบางกลางหาวเนี่ยขึ้นเป็น พระมหากษัตริย์ ปกครองสุโขทัยก็จะอยู่ราวๆปี นะครับ พุทธศตวรรษที่ประมาณ 1792 นะครับนะก็ค่อนข้างที่จะนานแล้วแหละนะครับนานมากแล้วหลายร้อยปีแล้วนะครับแล้วก็พระราชทานนามว่าพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ นะครับที่ซึ่งเป็นกษัตริย์ผู้ปกครองนะครับอาณาจักรสุโขทัยเนาะนะตรงนี้ถือว่าเป็น จุดเริ่มต้นนะครับของราชวงศ์พระร่วงนะครับของการปกครองนะครับนะความเจริญรุ่งเรืองของสุโขทัยเลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็นับจากเวลานั้นก็ เวลาประมาณสัก เกือบ200 ปีประมาณนั้นครับนะก็มีพระมหากษัตริย์เปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนการปกครองนะครับทั้งหมด9พระองค์นั่นเองนะครับ นี่คือในอดีตเนาะตั้งแต่ยุคสมัยนักเรียนดูกราฟตรงนี้นักเรียนจะรู้ครับว่า ในพัฒนาการของอาณาจักรสุโขทัยเนี่ย จะเริ่มตั้งแต่นี่เลยเห็นไหมครับยุคสุโขทัยเนาะ แล้วก็มาอยุธยามาธนบุรีแล้วก็มารัตนโกสินทร์ในปัจจุบันนั่นเองนะครับถือว่าเป็น พัฒนาการนะครับของชนชาติไทยเราเนาะ การสถาปนาราชวงศ์พระร่วงแห่งสุโขทัยนะครับ ถามว่าก่อนหน้านี้มีไหมมีครับมีกษัตริย์ปกครองอยู่นะครับ ปกครองมาก่อนพ่อขุนศรีทาทิตและมีมาก่อนละนะเรื่องราวของราชวงศ์ก่อนเนี่ย แล้วก็พ่อขุนผาเมืองกับพ่อขุนบางกลางหาวที่ร่วมกันขับไล่เขมรไปเนี่ยนะครับมีปรากฏอยู่ในศิลาจารึกหลักที่2ก็คือวัดศรีชุมนะครับ ที่จังหวัดสุโขทัยนะครับนะลักษณะเป็นศิลานะครับจารึก เรื่องราวนะครับ เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในสมัยนั้นไว้นะครับก็ถือว่าเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญมากๆนะครับทำให้เราได้ทราบนะครับความเป็นมานะในสมัยนั้นนะครับ เรื่องน่ารู้นะครับการอ่านพระนามพ่อขุนบางกลางหาวนะครับลองดูเนาะพ่อขุนบางกลางหาวเนี่ยปรากฏพระนามอยู่ในศิลาจารึกหรือว่าจารึกหลักที่2นะครับวัดศรีชุมเนาะมีข้อความตอนหนึ่งเดิมอ่านกันว่าพ่อขุนบางกลางเท้านะครับ เป็นเจ้าเมืองบางยางนะครับในปี2พุทธศักราช 2510 นะ แต่ก็ภายหลังเนี่ยนะครับศาสตราจารย์ดร.ประเสริฐเนี่ย เป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญนะศิลาจารึกนะในสมัยสุโขทัยเนี่ยก็อ่านข้อความนี้แล้วก็แก้ใหม่เป็นพ่อขุนบางกลางหาวนะครับซึ่ง ไปที่เมืองบางยางนะครับนะให้อ่านใหม่เนาะนี่ก็ถือว่าเป็นความรู้นะครับสาระน่ารู้เพิ่มเติมเนาะ การสถาปนาราชวงศ์พระร่วงแห่งสุโขทัยนะครับตามจารึกศิลาจารึกหลักที่2วัดศรีชุมเนี่ย นะก็บันทึกไว้นะครับ ก่อนการสถาปนาอาณาจักรสุโขทัยเมืองสุโขทัย รวมอยู่กับศรีสัชนาลัยก็คือเป็นเมืองที่สำคัญในสมัยนั้นเลยนะครับ มีผู้ปกครองเมืองคือพ่อขุนศรีนาวนำถุมนะครับ นี่เป็นกษัตริย์ผู้ปกครองพ่อขุนศรีนาวนำถุมเนี่ยมีพระราชโอรสก็คือพ่อขุนผาเมือง นะครับแล้วก็พ่อขุนผาเมืองเนี่ยก็อภิเษกสมรสกับนางนะครับสิขรมหาเทวีนะครับพระราชธิดาของกษัตริย์เขมรนะครับหลังจากอภิเษกสมรสเนี่ยก็ได้พระราชทานนามนะครับ พระราชทานนะครับไม่ใช่นามพระราชทานพระขันชัยศรีก็คือเป็นเครื่องแสดงถึงอาญสิทธิ์ถึงอำนาจนะครับตรงนี้นะครับถือว่าเป็น นะครับสิ่งสำคัญนะครับในตอนนั้นเมื่อพ่อขุนศรีนาวนำถุมเนี่ยเสด็จสวรรคต นะครับ ขอมสบาทนะครับ โขลงลำโพงโขลงลำพงเนี่ยซึ่ง เป็นเขมรนะครับซึ่ง มายึดสุโขทัยไว้ตอนนั้นนะครับนะขอมสบาทเนี่ยก็นำนะครับทัพมายึดสุโขทัยไว้เพราะว่าหลังจากที่ พ่อขุนศรีนานำถุมเนี่ยเสด็จสวรรคตเนาะก็ไม่มีกษัตริย์ปกครองก็ถือโอกาสนี้เข้ามายึดอำนาจนะมายึดสุโขทัยไว้นะในตอนนั้นพ่อขุนผาเมืองกับพ่อขุนบางกลางหาวเนี่ย รวมกำลังคนไทยขับไล่พวกเขมรเนี่ยออกไปจากสุโขทัยนะครับสำเร็จก็ถือว่านะเรากลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ พ่อขุนผาเมืองนะครับอภิเษกนะครับอภิเษกก็คือพ่อขุนบางกลางหาวขึ้นครองราชสมัยสุโขทัยนะครับมีพระนามว่าพ่อขุนศรีอินทราทิตถือเป็นต้นราชวงศ์พระร่วงแห่งสุโขทัย นะครับในชั่วโมงหน้าเนี่ยเดี๋ยวคุณครูจะนะครับมีตารางนะครับลายนามพระมหากษัตริย์นะนักเรียนก็จะได้รู้ว่า ใครเป็นใครอยู่นะครับใครปกครองก่อนหลังนักเรียนก็จะได้รู้ตรงนี้นะครับขั้นตอนตรงนี้เนาะ คำถามทบทวนใครเป็นผู้มีบทบาทสำคัญในการก่อตั้งอาณาจักรสุโขทัยนะครับสมัยราชวงศ์พระร่วงนะครับ ใครเอ่ยใครเอ่ย พ่อขุนศรีอินทราทิตย์นั่นเองนะครับผม สรุปความรู้นะครับเมืองสุโขทัยเดิมเนี่ยมีพ่อขุนศรีนาวนำถุมเนี่ยเป็นกษัตริย์ปกครองอยู่นะครับพ่อขุนศรีนาวนำถุมเนี่ยมีพระราชโอรสพระนามว่าพ่อขุนผาเมืองนี่นะพ่อขุนผาเมืองเนี่ยเป็นลูกเป็นพระโอรสของนะครับพ่อขุนศรีนาวนำถุมซึ่งเป็นกษัตริย์ปกครองเดิมนะครับ เมื่อ นะครับพ่อขุนศรีนาวนำถุมเนี่ยเสด็จสวรรคตนะขอมเนี่ยเข้ามายึดอำนาจไป พ่อขุนผาเมืองเนี่ย นะซึ่งเป็นลูกเนี่ยแล้วก็เป็นพระสหายกับพ่อขุนบางกลางหาวเนี่ย รวมกำลังกันขับไล่เขมรออกไปจากสุโขทัยนะครับได้สำเร็จนะหลังจากนั้นพ่อขุนผาเมืองก็ อภิเษกนะครับพ่อขุนบางกลางหาวขึ้นครองราชย์เมืองสุโขทัยมีพระนามว่าพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ถือว่าเป็นต้นราชวงศ์พระร่วงแห่งอาณาจักรสุโขทัยเลยนะครับผม ก็ถือว่าเป็นการสถาปนานะครับเรื่องที่เราจะเริ่มเรียนกันนะครับเป็นเรื่องการสถาปนาเริ่มต้นนะครับในยุค ตรงนี้นะครับ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจเนื้อหาอย่างไรหรือว่าสงสัยตรงไหนนะครับ ไฟล์ที่คุณครูส่งให้เป็นไฟล์หนังสือนักเรียนสามารถอ่านทบทวนในหนังสือได้นะครับอ่านได้ตรงนั้นเนาะหรือไม่ก็ช่องทางหลายๆช่องทางนะครับศึกษาหรือถ้านะครับไม่สะดวกยังไงก็ติดต่อนะครับทางไลน์โดยตรงกับคุณครูได้เลยนะครับในชั่วโมงนี้นะครับวิชาประวัติศาสตร์นะครับก็ เป็นเรื่องของนะครับการสถาปนานะครับนะกรุงสุโขทัยนั่นเองเป็นจุดเริ่มต้นนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้นักเรียนก็จะได้เรียนลึกลงไปเรื่อยๆนะครับในชั่วโมงนี้ก็รู้ว่า ก่อนที่จะมาเป็นสุโขทัยเนี่ยมีพระมหากษัตริย์ปกครองคือใครนะครับแล้วก็ใครขึ้นปกครองคนแรกอะไรยังไงนักเรียนก็ได้ทราบข้อมูลตรงนี้ไปแล้วนะครับเดี๋ยวชั่วโมงหน้าก็จะเป็นเนื้อหาต่อจากตรงนี้นะครับผมในชั่วโมงนี้ไม่มีภาระงานเนาะนะครับก็ให้นักเรียนนะครับ เคลียร์งานเดิมงานเก่านะครับงานค้างนะครับให้เสร็จนะครับถ้ามีชิ้นงานไหนที่สามารถพอส่งได้นะครับก็ นำส่งมาถ้าชิ้นงานไหนที่หรือว่าใบงานไหนที่เป็นสมุดอันนี้ก็นักเรียนก็ยังไม่ต้องส่งนะครับก็ให้เคลียร์ทำให้เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวสถานการณ์เริ่มดีขึ้นเราก็จะได้มาพบกันจะได้นำส่งประเมินให้คะแนนโอเคครับในชั่วโมงนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ชั่วโมงหน้านะครับสวัสดีครับ